ละครชีวิตรัก รักรอหย่าตอนที่สอง เข็มขาวถูกสั่งห้ามไม่เข้าใกล้สลาวินมากเกินไป เข็มขาวเองแม้จะเข้าใจ แต่เธอยิ่งหลบเขาก็ยิ่งตาม ทำอะไรน่ะ เข็ม เข็มทำกับข้าวค่ะ หอมจัง หอมออกไปนอกห้องครัวเลย ทำกับข้าวอะไรอ่ะ ผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็แกงส้มค่ะ ชอบกินเหรอ ชอบมากค่ะ แต่คุณป้าไม่ให้ทำขึ้นโต๊ะ มิน่าล่ะ พี่ไม่เคยเจอผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็แกงส้มขึ้นโต๊ะเลย ทำไมคุณแม่ถึงไม่ให้เข็มขาวทำล่ะ คุณป้าบอกว่าเข็มทำบ่อยเกินไปค่ะ ทุกคนที่บ้านก็เลยเบื่อ แค่ได้กลิ่นก็เวียนหัวแล้ว เข็มก็เลยต้องแอบมาทำนะคะ โธ่ เป็นอย่างนั้นไป พี่อยากกินมากเลยนะ เข็มทำให้พี่กินหน่อยสิ แต่ว่าเข็มอะต้องแอบกินนะคะ เพราะว่าคุณป้ากับคุณมิ้งเขาไม่ค่อยชอบค่ะ วันนี้ไม่มีใครอยู่ ทำได้ พี่อนุญาต เอาเต็มที่เลย เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเนี่ย เข็มออกไปซื้อของเป็นเพื่อนพี่หน่อยสิ พี่ยังไม่มีของใช้ที่ถูกใจเลย ที่คุณแม่เตรียมไว้ให้อ่ะ พี่ก็ไม่ชอบ แต่ว่า ไปนะ ไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย พี่เพิ่งกลับมาถึงอ่ะ ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนที่ไหนเลย เพื่อนส่วนใหญ่ของพี่มันก็มีครอบครัวกันหมดแล้วด้วยอ่ะ ก็เหลือแต่เข็มนี่แหละ ที่ไปเป็นเพื่อนได้ เอ่อ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเข็มทำแกงส้มแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน ให้คุณหมากกินก่อนนะคะ เข็มขาวทำกับข้าวให้เขากินด้วยความตั้งอกตั้งใจ อยากให้เขาประทับใจในฝีมือของตัวเอง และเรื่องออกไปข้างนอก เธอก็ใจอ่อนยอมออกไปกับเขา ชายหนุ่มตอบแทนด้วยการซื้อกระเป๋าราคาแพงให้ หลังจากออกมาจากร้านกระเป๋า ก็บังเอิญเจอกับพัสสิกาที่มาที่ห้างสรรพสินค้านี้พอดี คุณพสิไม่คิดว่าจะเจอที่ห้างนี้นะ พสิมาซื้อกระเป๋านะคะ เอ๊ะ แล้วคุณหมากมากับใครคะเนี่ย นี่เข็มขาวน้องสาวผมน่ะ คุณแม่เขาซื้อของไว้ให้ แต่ผมไม่ชอบไม่ถูกใจก็เลยชวนให้เข็มขาวมาเป็นเพื่อน อ้าว น้องสาวคุณหมากล่ะคะ ภาษีนึกว่าคุณหมากมีน้องสาวคนเดียวชื่อมิง วันนั้นที่ไปไม่เห็นคุณแม่คุณ แนะนำให้ภาษีรู้จักกับน้องเข็มขาวเลยค่ะ เข็มขาวก็เป็นน้องสาวอีกคนของผมอะครับ อิจฉาจังเลยนะคะ ที่มีพี่ชายแบบนี้ ดูสิ ซื้อของให้น้องเยอะแยะไปหมดเลย แต่วันนี้ไหนๆเราก็เจอกันแล้ว ไปกินปิ้งย่างด้วยกันไหมคะ ก็ได้ครับ แล้วทั้งสามก็มากินข้าวกันที่ร้านอาหารพสิกากับสราวินคุยกันถูกคอ มีเข็มขาวรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนเกิน วันหลังไปทานข้าวที่บ้านของพระสินะคะ ที่บ้านพระเสียแม่ครัวทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ แม่ของคุณน่ะไปกินข้าวที่บ้านพระสิยังเอ่ยชมว่าติดใจ ได้สิครับ เดี๋ยวผมชวนคุณแม่ไปด้วย ยินดีเลยค่ะ คุณป้าท่านมาอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าท่านน่ะติดใจฝีมือของป้าผ่อง สราวินกินข้าวด้วยกันกับพระสิและเข็มขาวจนกระทั่งเย็นมากแล้ว เขาจึงพาเข็มขาวกลับบ้าน เขาเห็นท่าทางเขินอายของเธอก็เกิดอาการเอ็นดู ช่วงเย็นฝนตกหนัก แต่ยังไม่มีใครกลับเข้าบ้าน เข็มขาวกลัวฟ้าผ่าฟ้าร้องมาตั้งนานแล้ว คราวนี้เกิดฟ้าฝนคะนองทำให้เธอตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก เมื่อไหร่ฝนจะหยุดสักที ตอนเด็กในคืนวันฝนตกเป็นวันเดียวกับที่พ่อของเธอเสียชีวิต เด็กหญิงเข็มขาวในวันนั้นจึงเกิดอาการฝังใจ เธอกลัวเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่าจนกระทั่งมาถึงตอนโต ช่วยด้วย ช่วยด้วย หญิงสาวตัวสั่นด้วยความกลัว สราวินได้ยินจึงเข้ามาในห้องของเธอ เข็ม เป็นยังไงบ้างอะ คุณหมาก เข็มกลัว เข็มกลัวเสียงฟ้าร้อง เข็มกลัวเสียงฝน นี่ยังไม่หายอีกเหรอเนี่ย ผ่านมาสิบปีนึกว่าจะหายกลัวแล้วซะอีก เข็มกลัวค่ะ เข็มกลัว ช่วยเข็มด้วย ถ้าอย่างนั้นพี่อยู่เป็นเพื่อนเข็มแล้วกันนะ สราวินรู้ดีว่าเข็มขาวกลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า เขาจึงอยู่เป็นเพื่อนเธอ ทำให้หญิงสาวยิ่งหวั่นไหวไปกับเขา ชายหนุ่มเองก็เช่นกัน เข็ม สวยขึ้นมากเลย รู้ตัวหรือเปล่า เออ ถ้าพี่เจอเข็มที่อื่น พี่คงจำเข็มไม่ได้ แล้วนี่เข็มมีแฟนหรือยังอะ ยังไม่มีหรอกค่ะ เข็มยังไม่มีใคร อีกอย่างเข็มก็คิดว่าตัวเองเพิ่งอายุเท่านี้ เข็มก็เลยยังไม่อยากมีค่ะ อย่าเพิ่งมีเลย พี่หวง หญิงสาวหน้าแดงก่ำเมื่อได้ยินสราวินบอกว่าเขาห่วงเธอ เขาห่วงเธอ ชมเธอ เอาตัวเข้ามาใกล้ชิดกับเธอ มีน้ำใจกับเธอแบบนี้ หมายความว่ายังไง ด้านนอกฝนเริ่มหยุดตก เสียงรถมะลิวัลย์แล่นเข้ามา หญิงสาวตกใจรีบบอกให้สราวินออกไปจากห้องของเธอ ออกไปจากห้องของเข็มก่อนนะคะคุณหมาก ทำไม หายกลัวแล้วเหรอ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วค่ะ หรือถึงฝนจะตกหนักเสียงฟ้าร้องยังไง ถ้าคุณป้ากลับมาแล้ว คุณหมากจะอยู่ในห้องของเข็มไม่ได้นะคะ ทำไมเหรอ เป็นพี่น้องกันอยู่ในห้องด้วยกันไม่เห็นจะแปลก ถ้าคุณป้ารู้ว่าคุณหมากอยู่ในห้องนี้ เข็มโดนตีแน่ค่ะ คุณหมากรีบออกไปเถอะนะคะ โอเคโอเค ถ้าเข็มกลัวขนาดนั้นพี่ออกไปก็ได้ หมาก หมาก ตาหมาก ครับแม่ แกอยู่กับยายเข็ม มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อะไรเกิดขึ้นที่แม่ว่ามันคืออะไรครับ แกรู้ดีว่าแม่หมายความว่ายังไง แม่สั่งห้ามแล้วนะ ห้ามแกยุ่งกับยายเข็มขาวเป็นอันขาด ถ้าแม่กลัวว่าผมกับเข็มขาวจะทำอะไรกัน กลัวว่าเราจะใกล้ชิดกัน แล้วทำไมแม่ปล่อยให้ผมอยู่บ้านสองต่อสองกับเข็มขาวล่ะครับ ก็ฉันลืมนะสิยะ อยู่ๆก็มีงานเลี้ยงด่วนขึ้นมา ฉันก็รีบแต่งตัวออกไป ยายมิกเองก็ไม่อยู่ ฉันละลืมคิด พอไปถึงงานค่อยเพิ่งนึกได้ว่าปล่อยแกไว้ กับยายเข็มขาวกันสองคนนะสิ ผมไม่ทำอะไรเข็มขาวหรอกนะ สาบาน โถแม่ ผมไม่ชอบสาบาน ไม่เอาหรอก ทำไมแกถึงไม่กล้าสาบาน ถ้าแกไม่คิดจะทำอะไรยายเข็มจริงๆ แกก็สาบานกับแม่สิ ไม่เอาไม่เอาครับแม่ ผมไม่ชอบสาบานจริงๆ ตาหมากกลับมาเดี๋ยวนี้นะ กลับมาสาบานกับแม่ก่อน ว่าแกจะไม่ยุ่งอะไรกับยายเข็มขาว มาริวันตะโกนตามหลังลูกชาย แต่ลูกชายก็ไม่หันกลับมา ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันค่ะกับเรื่องใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ